สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปเมื่อวานนะครับ ก็มีทั้งสูตรที่เดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีสูตรที่หลุดนะครับ สูตรที่จะนำมาปักหลักเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันนี้นะครับ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอีกแล้วนะครับ เข้ามา2งวดติดแล้วนะครับ ก็น่าเสียดายอยู่อย่างเดียวนะครับ สูตรนี้มีท่านผู้ชมรับชมเพียงแค่ไม่ถึงพันนะครับ 600 กว่าท่านนะครับ ส่วนในสูตรที่หลุดไปนะครับ ก็มีท่านผู้ชมรับชมเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ ของงวดที่ผ่านมาว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างยังไงนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานนะครับ ออกไปที่ 543 598 นะครับ ข้างล่างออก 79 นะครับสำหรับสูตรนะครับ ที่ทำไว้งวดวันที่ 16 เมษายนนะครับ ก็เข้าไปที่ 79 ตรงๆเลยนะครับ ล่างเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 79 นะครับ บนออกไปที่ 98 นะครับ เข้าตัวกลับนะครับ สูตรนี้สามารถไปกลับได้นะครับ สามารถกลับ 89 98 ได้นะครับ ก็เข้าเป็นถือว่าเข้านะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เป็นงวดที่ 2 ติดแล้วนะครับ หลังจากที่ในงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ ก็เข้าไปที่ 90 นะครับ ล่างบนออกไปที่ 81 นะครับ ในงวดนี้ก็เข้า 79 แล้วก็ 98 นะครับ 89 เข้าตัวกลับนะครับสำหรับบน ก็ถือว่าเดินดีนะครับ สูตรนี้ที่จะนำมาให้ท่านผู้ชม รับชมเป็นแนวทางต่อเนื่องต่องวดนะครับ รับชมเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ต่องวดเลยนะครับ จับคู่มาให้เลยนะครับ ไม่ใช่เลขเด่นเลขวิ่ง เป็นสูตรจับคู่ให้ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ ในงวดย้อนหลังนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้เห็นในงวดที่แล้วนะครับ ในงวดวันที่ 16 นะครับ ก็เข้าไปที่ 26 นะครับ เข้าไปที่บน 26 นะครับ ในงวดวันที่1มีนานะครับก็เข้าไปที่03นะครับ603นะครับเข้าไปที่บน03อันนี้เข้าเฉพาะบนนะครับ งวดต่อมาก็เข้าไปที่26นะครับ เป็นเลขบนนะครับ ในงวดวันที่1เมษายนนะครับ ก็เข้าไปที่9081นะครับ ในงวดต่องวดล่าสุดนี้นะครับก็เข้าไปที่79กับ98นะครับ เดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับเข้าเป็น4งวดติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในงวดใหม่กันนะครับ งวดวันที่2พฤษภานะครับ งวดวันที่2พฤษภานะครับว่าจะได้เลข ชุด เป็นเลขอะไรนะครับ แล้วก็ทำสูตรไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สูตรที่ไม่ดังนะครับแต่ก็เข้าทั้ง บนทั้งล่างนะครับ ส่วนสูตรที่ดังๆก็หลุดก็มีนะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับ เริ่มจาก หลักหน่วยบวกหลักสิบบวกหลักร้อยนะครับ8บวก9ได้17นะครับ17บวก5ได้เท่ากับ22นะครับ22นะครับ บวก3คงที่นะครับ ก็ได้เท่ากับ25นะครับ เอาเลข5นับไปนะครับ5 6 7 8 9 0ทีนี้เราก็ได้เลขจับคู่แล้วนะครับ บวก3คงที่นะครับ ได้25นะครับพอได้ เลข5เป็นตัวหลักแล้วก็นับไปนะครับอีก5ตัว ก็จะได้เลข6ตัวนะครับทีนี้ก็มาจับคู่นะครับ58 59 50นะครับ 58 59 50 68 69 60 นะครับ 69 60 นะครับ 78 79 70 นะครับ 78 79 70 นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ เลขชุดจับคู่บนล่างนะครับ ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง 9 คู่นะครับ มาให้ท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางนะครับ ไว้ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับ ตัวเลขก็ได้มาแล้วนะครับ ไปดูเปรียบเทียบกับของงวดที่แล้วนะครับ เทียบกันนะครับ ตัวเลขก็ได้เป็นมี 79 ตัวเก่าด้วยนะครับ 79 ตัวเก่าก็เหมือนกับในงวดนี้นะครับ ก็ได้ 81 ตัวเก่านะครับ แต่ก็ยังมา 89 98 อยู่นะครับ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ตัวเลข ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ต่องวดเลยนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในวันนี้นะครับ ก็นำให้ท่านผู้ชมรับชมเป็นแนวทางนะครับ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตัวเลขแนวทางในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ